สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live เช้าวันศุกร์ที่ 9 มกราคมครับ ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้คุยกันเรื่องอาหารการกินครับ โภชนาการที่ถูกต้อง เป็นแนวทางใหม่ครับ ล่าสุดออกมาเมื่อวานนี้เอง กระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาครับ บอกว่าแนวทางโภชนาการใหม่ของสหรัฐนั้นขอให้ผู้บริโภค ประชาชนทั่วไปกินโปรตีนมากขึ้น กินโปรตีนมากขึ้น แต่ให้ลดอาหารแปรรูปครับ อาหารแปรรูปสูงๆเนี่ย ลดลง เพราะอาหารแปรรูปนั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสุขภาพ กินยังไงให้กินโปรตีนมากขึ้น รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ เปิดเผยเลยบอกว่า ทางการ สหรัฐได้ศึกษาและทุก 5 ปีนั้นจะออกแนวทางที่เป็น guidelines ปีนี้หลังจากวิจัยกันอย่างละเอียดถี่ถ้วน แนะนำแนวทางให้คนอเมริกัน ให้กินโปรตีนมากขึ้น จำกัดอาหารแปรรูปสูงและน้ำตาล ที่เติม เพิ่ม หมายความว่าอาหารแปรรูปเนี่ยโดยเฉพาะที่แปรรูปสูงสูงที่ว่า ultra processed food เนี่ยมันอันตรายเพราะว่ามันจะมี การแปรด้วยน้ำตาล สูงมากเค็มมาก มันมากและหวานมากเกินไป แนวทางที่ว่านี้ออกทุก 5 ปีครับกระทรวงเกษตรและกระทรวงสาธารณสุข และบริการมนุษย์เนี่ย ร่วมกันออกคำแนะนำให้บริโภคผลิตภัณฑ์นมเต็มมันเนยวันละ 3 ส่วน และผ่อนคลายข้อจำกัดเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย แนวทางที่ว่านี้เป็นพื้นฐานครับสำหรับโครงการโภชนาการของรัฐบาลกลาง รวมถึงโครงการอาหารโรงเรียน แนวทางใหม่ได้รับการวิจารณ์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าออกมาแล้ว คนจะยอมรับ บอกว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่า มันอาจจะไม่สอดคล้องต้องกันกับความเป็นจริงก็ได้ แต่ตัวรัฐมนตรีสาธารณสุขเคนเนดีเองบอกว่า สิ่งที่ผมพูดข้อความสั้นๆชัดเจนคือกินอาหารจริง real food มากขึ้นอาหารจริงความหมายคืออะไรครับอาหารจริงก็คืออาหารที่ไม่ปรุงแต่ง พืชผักผลไม้อาหารที่ไม่ปรุงแต่งทั้งหลาย คือในภาพรวมเนี่ยคำแนะนำเรียกร้องให้บริโภคโปรตีน นมเต็มมันเนยธัญพืชเต็มเม็ดธัญพืชเต็มเม็ดที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ รวมถึงผักและผลไม้ ขณะเดียวกันก็ให้หลีกเลี่ยงน้ำตาลและอาหารแปรรูปสูงเช่นขนมขบเคี้ยว อบบรรจุหีบห่อ ขนมขบเคี้ยวอบที่บรรจุหีบห่อ ชิปส์ทั้งหลายแหล่คุกกี้และลูกอมลดลง ลูกอมลดลงคุกกี้ลดลง ชิปและ ขนมขบเคี้ยวบรรจุห่อก็ให้ลดลงเช่นเดียวกัน การที่มีการเน้นนมเต็มมันเนยถือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากแนวทางก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐจะแนะนำ ให้ นมไขมันต่ำหรือไร้ไขมันแต่ก่อนนี้นะบอกว่า นมเนี่ยต้องเป็นนมไขมันต่ำและไร้ไขมันช่วยให้คนอเมริกัน จำกัดการบริโภคไขมัน อิ่มตัว แนวทางแนะนำให้ปรุงอาหารด้วยน้ำมันเช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกนี่เป็นที่รู้กันมานานว่าปลอดภัยกว่าน้ำมันประเภทอื่นๆในการปรุงอาหาร แต่เสนอไขมันวัว เป็นทางเลือกหมายความว่าถ้าหาน้ำมันมะกอกใช้ไม่ได้ให้ใช้ไขมันวัวเป็นทางเลือกซึ่งเป็น สิ่งที่ตัว รัฐมนตรีเคนเนดีเองชื่นชอบ แต่มันมีไขมันอิ่มตัวสูงครับ <laughs> นี่เลยก็อาจจะเป็นประเด็นถูกวิจารณ์ก็ได้ แนวทางเรื่องโภชนาการใหม่ที่แนะนำคนอเมริกันยังเปลี่ยนข้อจำกัดรายวันเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ที่เคยกำหนด เอาไว้ไม่เกิน1แก้วต่อวันสำหรับผู้หญิงและ2แก้วสำหรับผู้ชาย แทนที่จะเป็น ที่เดิมคนอเมริกันได้รับการแนะนำใหม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์น้อยลงเพื่อสุขภาพโดยรวมที่ดีกว่า ไม่มีข้อจำกัดเฉพาะเพียงแต่พูดกว้างๆครับคล้ายๆกับว่าแอลกอฮอล์นี่ ถ้าดื่มน้อยไว้เป็นดีแต่ไม่ได้กำหนดไว้ตายตัวเหมือนแต่ก่อนนะบอกว่ากินวันหนึ่ง สำหรับผู้ชายไม่เกิน1แก้วสำหรับผู้หญิงไม่เกิน2แก้วสำหรับผู้ชายไม่เกิน2สำหรับผู้หญิงไม่ควรจะเกิน1แนวทางแนะนำนี้ บอกว่าบางกลุ่ม ควรจะหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์โดยสิ้นเชิง รวมถึงผู้หญิงมีครรภ์ ผู้ที่กำลังฟื้นตัวจากโรคติดสุราหรือผู้ที่ควบคุมการดื่มไม่ได้ และผู้ที่ใช้ยา ที่การดื่มแอลกอฮอล์อาจจะส่งผลกระทบเชิงลบก็ได้การเปลี่ยนแปลงโดยรวมเนี่ยในคำแนะนำ หรือแนวทางโภชนาการใหม่นี้ก็ส่วนใหญ่ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ก็บอกว่าเห็นด้วย สมาคมการแพทย์อเมริกันก็ให้ไฟเขียว เพราะว่าสมาคม การแพทย์อเมริกันเคยวิจารณ์ เรื่องที่ตั้งแต่รัฐมนตรีเคนเนดีเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุข ซึ่งบางครั้ง ก็มีความคิดเห็นแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องอาหารแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าแม้กระทั่งรัฐมนตรีเคนเนดีเองก็ปรับตัว ประธานสมาคม การแพทย์อเมริกัน บอกว่าชื่นชมคำแนะนำที่จำกัดอาหารแปรรูปสูง จำกัดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงและโซเดียมส่วนเกินที่เป็นตัวกระตุ้นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคอ้วนและโรคเรื้อรังอื่นๆ บ๊อบบี้มุกกามาลาซึ่งเป็นประธานสมาคมแพทย์เนี่ยบอกว่าแนวทางเหล่านี้ยืนยันว่าอาหารคือยา อาหารคือยาให้คำแนะนำที่ชัดเจนที่ผู้ป่วยและแพทย์สามารถนำไปใช้เพื่อบำรุงสุขภาพแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการคนอื่นๆวิจารณ์นะครับ บอกว่าองค์ประกอบอื่นๆของแนวทางใหม่รวมถึงการสนับสนุนเนื้อแดงและผลิตภัณฑ์นมเต็มมันเนยเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ในคำแนะนำเนี่ยพูดถึงว่า สามารถกินเนื้อแดง และผลิตภัณฑ์นม อดีตศาสตราจารย์ด้านโภชนาการมหาวิทยาลัยนิวยอร์กมาริออนเนสเทล บอกว่าคำแนะนำให้บริโภคโปรตีนมากขึ้นไม่สมเหตุสมผล เพราะเธอ ระบุว่าชาวอเมริกันบริโภคเพียงพออยู่แล้ว ยกเว้นคำแนะนำที่ดีเยี่ยมในการลดการบริโภคอาหารแปรรูปสูงซึ่งยังไม่แพร่หลายมากนักในสมัยนั้นแนวทางเหล่านี้นำเรากลับไปสู่การบริโภคอาหารในยุค 1950 เลยครับ ตอนนั้นทุกคนกินเนื้อและนมมากมายไม่ค่อยกังวลเรื่องผักและโรคหัวใจระบาดหนักหมายความว่าถ้าเรากินเนื้อเข้าไปอีกระวังเถอะ ระวังเถอะโรคหัวใจ จะกลับมาระบาดหนักเพราะไม่ส่งเสริมให้กินผักและผลไม้ ส่วนสมาคมโรคหัวใจอเมริกันระบุในแถลงการณ์ครับบอกว่ายินดีกับการคำแนะนำภาพรวมหลายอย่างเช่นการเน้นบริโภคผักเห็นด้วย ผลไม้เห็นด้วยธัญพืชเต็มเม็ดมากขึ้นเห็นด้วย แต่สมาคมโรคหัวใจก็เสริมนะครับว่าเรากังวลว่าคำแนะนำเกี่ยวกับการปรุงรสด้วยเกลือ และการบริโภคเนื้อแดงอาจจะทำให้ผู้บริโภคเกินขีดจำเป็นจำกัด ที่แนะนำสำหรับโซเดียมและไขมันอิ่มตัวโดยไม่ตั้งใจหรือว่าถ้าแนะนำให้ปรุงอาหารด้วยเกลือเนี่ย ระวังและให้กินเนื้อแดงสองอย่างสมาคมโรคหัวใจกลัวว่า จะทำให้คนกินโซเดียมและไขมันอิ่มตัวโดยไม่ตั้งใจ และสองตัวนี้แหละโซเดียมและไขมันอิ่มตัวนี่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักของโรคหัวใจและหลอดเลือดเลยทีเดียวคือเป็นสาเหตุเลยแหละ ระหว่างการหาเสียงช่วงนี้ถ้าย้อนกลับไปโรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์เนี่ย มีปัญหาเพราะตอนหาเสียงช่วยประธานาธิบดีทรัมป์นั้น เคนเนดีเคยสัญญาจะแก้ไขปัญหาโรคอ้วนและโรคเรื้อรัง ซึ่งเป็นความกังวลหลักของตัวเคนเนดีตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งก็พยายามจำกัดการใช้สีย้อมอาหารเทียมขณะเดียวกันก็ทำการเปลี่ยนแปลงนโยบายวัคซีนของสหรัฐกว้างอย่างกว้างขวาง ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพหลายคนวิตกกังวลครับว่าเคนเนดีจูเนียร์ตัวเองสุขภาพก็ไม่ค่อยจะเป็นที่น่าชื่นชมเท่าไหร่ แต่ก็นี่แหละครับเป็นคำแนะนำที่นำไปสู่คำถามและก็ดูเหมือนว่าโรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์ก็พร้อมที่จะ ทำตามคำแนะนำของแพทย์ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินมากขึ้นเพียงแต่ว่ายังมีเรื่องเนื้อแดง ยังมีเรื่องนมไขมันสูง และ เรื่องความเค็ม 3-4 อย่างนี้แหละครับที่จะทำให้ เตือนกันว่าระวังเถอะอย่าปล่อยให้กินอาหารแปรรูปสูง อาหารแปรรูปสูงนี่คือ สิ่งที่ น่ากังวลที่สุดเขาเรียก ultra processed food คำว่า ultra processed food นั้นเป็น เรื่องใหญ่ และคนไทยเอง ก็ อยู่ในฐานะที่ ไม่ค่อยจะกังวลเท่าไหร่นัก แต่สำคัญมาก เพราะว่า ultra processed food เนี่ย มันคืออาหารที่น่ากลัวมาก UPF เนี่ยคืออาหารที่ผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมหลายขั้นตอน แทบไม่เหลือสภาพของวัตถุดิบธรรมชาติเดิมมักจะมีการเติมสารต่างๆเพื่อให้อร่อยขึ้น เก็บได้นานขึ้นหน้าตาน่ากินขึ้นต้นทุนต่ำลงแต่ไม่ดีต่อสุขภาพอย่างยิ่ง ลักษณะสำคัญของคำว่า อาหารแปรรูปสูงนั้นเนี่ยคืออะไร คือ มันไม่ใช่อาหารที่ทำเองตามบ้าน มันมีสารปรุงแต่งจำนวนมาก เช่นน้ำตาลและเกลือปริมาณสูงเกินไปไขมันแปรรูปก็เยอะสีกลิ่นสารกันเสียสารเพิ่มความข้นก็สูง และที่สำคัญคือมันผ่านการผลิตในโรงงานเป็นหลัก บรรจุซองกล่องพร้อมกินหรืออุ่นกินได้ทันที Ultra Processed มีอะไรบ้าง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในตัวอย่างหนึ่งขนมขบเคี้ยวมันฝรั่งทอดลูกอม น้ำอัดลมเครื่องดื่มหวานไส้กรอก แฮม <coughs> นักเก็ตส์อาหารฟาสต์ฟู้ดทั้งหลาย ซีเรียลหวานทั้งหลาย ซีเรียลหวานจัดสำหรับเด็กๆ <coughs> ทำไมจึงถูกมองว่าเสี่ยงต่อสุขภาพครับ เพราะงานวิจัยจำนวนมากพบความเชื่อมโยงเรื่องอาหารแปรรูปสูงเนี่ยกับ โรคอ้วน <coughs> เบาหวานชนิดที่2โรคหัวใจหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง การอักเสบเรื้อรัง ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้เลยนะแต่ต้องให้กินน้อยอย่ากินบ่อยอย่ากินมากความเสี่ยงจะสูง อาหารสดที่ควรจะกินตามคำแนะนำผักผลไม้ ข้าวไข่ปลา processed food คือขนมปังธรรมดาเต้าหู้โยเกิร์ตคือ process ultra processed food คืออะไร ultra นี่คือแปรรูปสูง fast food ขนมซองน้ำอัดลมนี่ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เป็นอันตรายฉะนั้นสมควรจะต้องมีการเตือนและแนะนำตลอดเวลา ถ้าอย่างนั้นปัญญาและประดิษฐ์ วิเคราะห์หน่อยสิครับว่าล่าสุดที่อเมริกา ทุก5ปีออกมานะเป็นคู่มืออาหารควรจะกินไม่ควรจะกินอะไรอย่างไรบ้างล่าสุดเมื่อวานนี้ออกมาอยากให้เล่าให้ฟังคนไทยฟังแล้วจะได้ประโยชน์ครับปัญญาและประดิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก และก็ร้อนแรงในแวดวงสุขภาพตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจกันเยอะจริง
ครับ นั่นก็คือแนวทางโภชนาการฉบับใหม่ของสหรัฐอเมริกา ที่เขาจะมีการปรับปรุงกันทุกๆ 5 ปี ซึ่งผลกระทบของมันนี่กว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ ตั้งแต่อาหารกลางวันในโรงเรียน
ๆ ไปจนถึงคำแนะนำที่หมอใช้คุยกับคนไข้เลย
ใช่เลยครับ มันเหมือนเป็นธรรมนูญด้านการกินของทั้งชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ
และครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การปรับเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะ แต่เป็นการพลิกแนวคิดบางอย่างที่เคยเชื่อกันมานานหลายสิบปีเลย
โห
ให้ทุกวงการจับตามองเป็นพิเศษเลยค่ะ ทั้งวงการแพทย์ อุตสาหกรรมอาหาร ไปจนถึงคนทั่วๆ ไปอย่างเราๆนี้แหละ
ถูกต้องเลยครับ และข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์แหล่งข้อมูลที่ผู้ฟังส่งเข้ามา ซึ่งก็คือบทความข่าวเชิงลึกจากสำนักข่าว BBC ที่เกาะติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะให้ทะลุเลยว่า มีอะไรใหม่ในคำแนะนำนี้ ประเด็นไหนที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือด แล้วมันจะส่งผลยังไงกับอาหารการกินของเราทุกคน
อืม
โดยเราจะเริ่มจากแก่นความคิดหลักที่ประกาศโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบัน โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์แล้วก็แน่นอนว่าต้องไปดูเสียงสะท้อนกลับที่แตกเป็นสองขั้วจากฝั่งผู้เชี่ยวชาญด้วย
แค่ได้ยินชื่อของโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ก็พอจะเดาได้แล้วค่ะว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ เพราะตัวเขาเองก็เป็นที่รู้จักในเรื่องมุมมองด้านสุขภาพที่ ค่อนข้างจะสวนกระแสหลักอยู่เสมอ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อความหลักที่เคนเนดีจูเนียร์ใช้เป็นธงนำในการประกาศครั้งนี้มันสั้นมากๆครับ มีแค่ 3 คำ คือกินอาหารที่แท้จริง หรือ eat real food
ฟังดูดีนะคะ
ฟังดูดีมากครับ แต่คำถามคือ แล้วไอ้คำว่าอาหารที่แท้จริง ในนิยามใหม่เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะคำว่า real food นี่ตีความได้เยอะมาก แต่ตามข้อมูลที่เรามีนะคะ เขาแจกแจงออกมาค่อนข้างชัดเจนอยู่ หลักๆเลยคือเน้นให้กินโปรตีนมากขึ้น แล้วก็พวกธัญพืชเต็มเมล็ดที่ไฟเบอร์สูงๆและแน่นอนว่าต้องมีผักผลไม้เยอะๆ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่
<laughs> ครับ ก็ยังอยู่ในโซนที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
มีสิคะ และตรงนี้แหละค่ะที่เริ่มจะน่าตื่นเต้นขึ้นมาแล้ว ในแนวทางใหม่ เขาแนะนำให้บริโภคผลิตภัณฑ์นมไขมันเต็มส่วน หรือ full fat dairy วันละ 3 ส่วนค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ผมได้ยินถูกใช่ไหมครับ ผลิตภัณฑ์นมไขมันเต็มส่วนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไขมันเต็มส่วนเลย
นี่มันสวนทางกับสิ่งที่ผมและคนอีกไม่รู้กี่ล้านคนถูกสอนมาเป็น10 10 ปีเลยนะ
ใช่เลย
ภาพจำของอาหารสุขภาพในซูเปอร์มาร์เก็ตคือ นมพร่องมันเนย โยเกิร์ตไขมัน0%การที่ภาครัฐออกมาบอกให้กลับไปกินแบบไขมันเต็มส่วนมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคำแนะนำเล็กๆ น้อยๆ นะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือการทลายความเชื่อเดิมๆที่ฝังรากลึกในสังคมเลยนะเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่แหล่งข่าวเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยทีเดียว เพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา แนวทางหลักคือการจำกัดไขมันอิ่มตัว ซึ่งเป้าโจมตีหลักก็คือผลิตภัณฑ์นมไขมันเต็มส่วนนี่แหละค่ะ
อืม
การกลับลำ180 องศาครั้งนี้ เลยเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนวงการโภชนาการอย่างมาก
ผมยังช็อกอยู่เลยนะเนี่ย ผมนี่เป็นคนหนึ่งที่เลือกหยิบแต่กล่องนม low fat มาตลอดหลายปี เพราะเชื่อว่ามันดีต่อสุขภาพมากกว่า
<laughs> หลายคนก็เป็นแบบนั้นค่ะ
<laughs> แล้วเรื่องไขมันที่ใช้ในการปรุงอาหารล่ะครับ ไปในทิศทางเดียวกันด้วยหรือเปล่า
ไปในทิศทางเดียวกันและอาจจะสุดขั้วยิ่งกว่าด้วยซ้ำค่ะ แนวทางใหม่นี้แนะนำให้ใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงอาหาร ซึ่งก็โอเค เป็นเรื่องปกติ
ครับ อันนี้ยอมรับได้
แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนี่สิคะที่ทำให้หลายคนต้องขมวดคิ้ว นั่นคือไขมันวัวหรือ beef tallow
อะไรนะครับ
ไขมันวัวค่ะ
ไขมันวัวเหรอครับ นี่ผมไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม ผมนึกว่าเราเลิกพูดถึงไขมันวัวในฐานะของดีต่อสุขภาพกันไปตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่คุณย่าเรานะเนี่ย นี่มันยิ่งกว่ากลับลำ180 องศาอีกนะครับ
ไม่ผิดค่ะ ไขมันวัวจริง ๆ แหล่งข่าวถึงกับระบุว่าเป็นของโปรดส่วนตัวของเคนเนดีเลยด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันมีไขมันอิ่มตัวสูงมาก
สูงปรี๊ดเลย
ใช่ค่ะ นี่เป็นอีกหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่า แนวทางใหม่นี้กำลังท้าทายความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับไขมันอิ่มตัวอย่างจัง
โหสุดขั้วจริง ๆ การเพิ่มไขมันวัวกับนมไขมันเต็มส่วนเข้ามาเนี่ยมันทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้เลยว่า พอเพิ่มของหนักๆแบบนี้เข้ามาแล้ว ในทางกลับกันเขาแนะนำให้เราเอาอะไรออกจากจานของเราบ้างครับ
อืม
มันต้องมีอะไรที่ถูกลดความสำคัญลงไปแน่
ข้างจะสอดคล้องกับความเข้าใจด้านสุขภาพโดยทั่วไปนะ คือแนะนำให้หลีกเลี่ยงหรือลดอาหารแปรรูปขั้นสูงหรือ highly processed food
ๆอ๋อ พวกของในถุงในกล่อง
ใช่ค่ะ ก็คือบรรดาของในถุงในกล่องทั้งหลาย อย่างเช่น มันฝรั่งทอด คุกกี้ ลูกอม ซีเรียลอาหารเช้ารสหวานจัดๆ และอีกอย่างที่เน้นย้ำมากก็คือ การลดน้ำตาลที่เติมเพิ่มหรือ added sugar ที่ซ่อนอยู่ในอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ ค่ะ
ส่วนนี้ค่อยฟังดูสมเหตุสมผลหน่อย ก็คือกลับไปสู่พื้นฐาน ลดของจากโรงงาน ซึ่งก็ดีครับ แต่ผมได้ยินมาว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับคำแนะนำเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้เรื่องไขมันวัวเลย
ใช่ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ และก็ก่อให้เกิดการตีความที่หลากหลายมาก จากเดิมที่แนวทางจะกำหนดปริมาณที่ชัดเจนเป็นตัวเลขเลยนะ
ครับที่ว่าผู้หญิง1ผู้ชาย2
ใช่เลยค่ะ ผู้หญิงไม่ควรดื่มเกิน 1 ดื่มต่อวัน และผู้ชายไม่เกิน 2 ดื่มต่อวัน แต่แนวทางฉบับใหม่นี้กลับลบตัวเลขพวกนั้นทิ้งไป
อ้าว แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
แล้วเปลี่ยนมาใช้คำแนะนำที่กว้างขึ้นมากว่า ดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยลงเพื่อสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้น
การไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนแบบนี้มันดีหรือไม่ดีกันแน่
นั่นสิคะสำหรับบางคนการมีตัวเลขกำกับมันเหมือนเป็นเส้นที่ไม่ควรข้าม แต่พอพูดลอยๆว่า ดื่มให้น้อยลง มันอาจจะเปิดช่องให้ตีความเข้าข้างตัวเองได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้
เช่น จากที่เคยดื่ม 5 แก้ว ลดเหลือ 4 แก้วก็ถือว่าน้อยลงแล้ว ทั้งที่มันยังเยอะอยู่ดี
นั่นคือประเด็นที่ถกเถียงกันเลยค่ะ มุมหนึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะสะท้อนความพยายามที่จะให้คำแนะนำที่เป็นองค์รวมมากขึ้น คือมองที่สุขภาพโดยรวมและไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมากกว่าการตั้งกฎที่ตายตัว
ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งอย่างที่คุณว่าเลย การไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนก็อาจทำให้การปฏิบัติตามเป็นเรื่องยาก และอาจไม่ได้ผลเท่าที่ควร แต่ว่านะครับ ในแนวทางใหม่ก็ยังคงระบุไว้อย่างชัดเจน ว่ามีกลุ่มคนที่ควรหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์โดยสิ้นเชิง
อ๋อ ยังมีข้อยกเว้นอยู่ ใช่ค่ะ ไม่มีการประนีประนอมเลยสำหรับกลุ่มนี้ เช่น สตรีมีครรภ์ผู้ที่กำลังฟื้นตัวจากภาวะติดสุรา หรือผู้ที่กำลังทานยาบางชนิด
เข้าใจแล้วครับ คือยืดหยุ่นขึ้นสำหรับคนทั่วไป แต่ยังคงความเข้มงวดสำหรับกลุ่มเสี่ยงไว้เหมือนเดิม เอาล่ะครับ พอมีคำแนะนำที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินออกมาแบบนี้ แน่นอนว่าต้องมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแน่ๆ เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนเลยค่ะ ชนิดที่ว่าเหมือนหนังคนละม้วนเลย
งั้นเรามาดูฝั่งที่สนับสนุนกันก่อนครับ ตามข้อมูลจาก BBC สมาคมการแพทย์อเมริกันหรือ AMA ซึ่งเป็นองค์กรแพทย์ที่ใหญ่มาก
ค่ะ AMA
เขาออกมาแสดงความชื่นชมนะครับ โดยประธานสมาคมบ๊อบบี้มุกามาลา บอกว่าเขายินดีกับคำแนะนำที่ให้จำกัดอาหารแปรรูปขั้นสูง เครื่องดื่มรสหวาน และก็โซเดียมส่วนเกิน
อืม
เพราะสิ่งเหล่านี้คือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจ เบาหวาน และก็โรคอ้วน เขายังบอกด้วยว่าแนวทางนี้เป็นการยืนยันแนวคิดที่ว่าอาหารคือยาหรือ food is medicine
ซึ่งก็เป็นมุมมองที่เข้าใจได้นะคะ คือฝั่งที่สนับสนุนจะโฟกัสไปที่การเอาของไม่ดีออกไป ซึ่งก็คืออาหารแปรรูปและน้ำตาล
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เห็นตรงกันอยู่แล้วว่ามันเป็นปัญหา แต่ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งก็มีเสียงวิจารณ์ที่หนักหน่วงและรุนแรงไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะในประเด็นที่แนะนำให้เอาของที่เคยเชื่อว่าไม่ดีกลับเข้ามา อย่างเนื้อแดงและผลิตภัณฑ์นมไขมันเต็มส่วนนั่นแหละค่ะ
พอมีเรื่องการกินไขมันเพิ่มเข้ามาแบบนี้ ผมเดาว่าองค์กรที่ดูแลเรื่องสุขภาพหัวใจโดยตรง ต้องมีปฏิกิริยาแน่นอน อย่างสมาคมโรคหัวใจอเมริกัน เขามองเรื่องนี้ยังไงครับ
เดาได้แม่นเลยค่ะ สมาคมโรคหัวใจอเมริกันหรือ AHA ออกมาแสดงความกังวลอย่างมาก
กังวลเลย
ใช่ค่ะ แม้ว่าทางสมาคมจะเห็นด้วยกับการเน้นย้ำให้กินผักผลไม้ธัญพืชเต็มเมล็ดมากขึ้น แต่พวกเขาก็กังวลว่าคำแนะนำที่เปิดกว้างเรื่องการบริโภคเนื้อแดงและไขมัน อาจทำให้ผู้บริโภคได้รับโซเดียมและไขมันอิ่มตัวเกินกว่าที่แนะนำ
ซึ่งสองอย่างนี้ก็คือตัวการหลักๆ เลย
ใช่เลยค่ะ เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักที่ได้รับการพิสูจน์มานานหลายสิบปีแล้ว ว่าเป็นตัวการก่อโรคหลอดเลือดหัวใจ
แต่เสียงวิจารณ์ไม่ได้หยุดอยู่แค่องค์กรใช่ไหมครับ ผมได้ยินว่ามีนักวิชาการชื่อดังที่ออกมาวิจารณ์แบบไม่ไว้หน้าเลย
อ๋อ
คนนั้นเนี่ยครับ Marion Nestle ผมเคยได้ยินชื่อเสียงเธอ เธอเป็นคนพูดตรงๆ แรงๆ
ใช่เลยค่ะ Marion Nestle เธอใช้คำว่าอะไรนะครับ ที่ว่าเหมือนย้อนยุค
เธอวิจารณ์แบบเผ็ดร้อนมากเลยค่ะ เธอเริ่มต้นด้วยการบอกว่าคำแนะนำให้กินโปรตีนมากขึ้นนั้น ไม่สมเหตุสมผล หรือ nonsensical
ไม่สมเหตุสมผล
ใช่ครับ เพราะโดยเฉลี่ยแล้วคนอเมริกันได้รับโปรตีนเกินพออยู่แล้ว แต่ประโยคเด็ดของเธอที่กลายเป็นไวรัลคือการเปรียบเทียบว่าแนวทางนี้เหมือนกับการพาเราย้อนกลับไปสู่ยุค 1950 ครับ
โห ย้อนกลับไปสู่ยุค 1950 นี่เป็นคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังแล้วก็น่ากลัวมากนะครับ มันทำให้เห็นภาพเลยว่าอาหารในยุคนั้นเป็นยังไง
อืม
สเต็กชิ้นโตๆเบคอนทอดกรอบๆดื่มนมเป็นเหยือกๆ แต่ไม่ค่อยมีใครสนใจสลัดผักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ภาพนั้นเลยค่ะ เธอบอกว่ามันเป็นยุคที่ผู้คนกินเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์นมในปริมาณมหาศาล แล้วผลที่ตามมาในยุคนั้นคืออะไรทราบไหมคะ
โรคหัวใจ
คือการระบาดอย่างหนักของโรคหัวใจค่ะ มันเป็นคำวิจารณ์ที่บอกว่านี่ไม่ใช่แค่การถอยหลัง แต่เป็นการถอยหลังกลับไปสู่ยุคที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงทางสุขภาพที่เรารู้อยู่เต็มอก
ชัดเจนเลยครับ สรุปคือฝั่งหนึ่งมองว่านี่คือการกลับไปสู่อาหารที่แท้จริง และการตัดอาหารแปรรูปออกไป คือยาขนานเอก
ใช่ค่ะ
แต่อีกฝั่งก็กังวลว่าอาหารที่แท้จริงในนิยามนี้ อาจจะลากเอาปีศาจจากยุคเก่า อย่างความเสี่ยงโรคหัวใจกลับมาด้วย
อืม
ช่างเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันสุดขั้วจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของศาสตร์แห่งโภชนาการ ที่บางครั้งคำตอบที่ดูเรียบง่ายอย่างกินอาหารที่แท้จริง อาจจะไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิดเมื่อลงลึกในรายละเอียด
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพที่กว้างขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่าแนวทางโภชนาการนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบลอยๆ แต่มันดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของ อุดมการณ์หรือวาระด้านสุขภาพที่ใหญ่กว่านั้นของรัฐมนตรีเคนเนดีจูเนียร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แหล่งข่าวเชื่อมโยงเรื่องนี้ให้เห็นภาพชัดเจนมาก คือตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้ว เคนเนดีประกาศกร้าวว่าจะเข้ามาจัดการกับสึนามิของโรคเรื้อรัง
สึนามิเลย
ใช่ค่ะ ใช้คำว่า tsunami of chronic disease เลยแล้วก็ปัญหาโรคอ้วนให้ได้ ดังนั้นแนวทางโภชนาการฉบับนี้จึงเปรียบเสมือนเครื่องมือชิ้นสำคัญในการขับเคลื่อนวาระดังกล่าวของเขา
แล้วนอกเหนือจากเรื่องอาหารการกิน เขามีการเคลื่อนไหวในด้านสุขภาพอื่น ๆ ที่สะท้อนแนวคิดแบบเดียวกันนี้อีกไหมครับ
มีค่ะ และล้วนเป็นประเด็นที่สร้างความถกเถียงไม่น้อยไปกว่ากันเลย แหล่งข่าวระบุว่าตั้งแต่เข้ารับตำแหน่ง เขาพยายามผลักดันให้มีการจำกัดการใช้สีผสมอาหารสังเคราะห์ในอาหารสำหรับเด็ก
อืม
และประเด็นที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดคือ เขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงนโยบายวัคซีนของสหรัฐครั้งใหญ่ ซึ่งสร้างความกังวลอย่างมากในหมู่ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขเลยค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เราต้องขอเน้นย้ำกับผู้ฟังนะครับว่า เรากำลังนำเสนอข้อมูลตามที่แหล่งข่าวรายงาน เพื่อให้เห็นบริบทและภาพรวมวิสัยทัศน์ด้านสุขภาพของเขา
ค่ะ
โดยไม่ได้มีเจตนาจะตัดสินว่านโยบายเหล่านั้นถูกหรือผิดอย่างไร แต่เพื่อให้เข้าใจว่าแนวทางด้านโภชนาการนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ถูกต้องค่ะ การทำความเข้าใจบริบทที่กว้างขึ้น จะช่วยให้เราเห็นที่มาที่ไปและปรัชญาเบื้องหลังของแนวทางเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของวิทยาศาสตร์โภชนาการเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวพันกับมุมมองทางการเมืองและอุดมการณ์ส่วนตัวของผู้นำด้วย
เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลจากแหล่งข่าวกันมาอย่างเข้มข้น ผมว่าเราพอจะสรุปประเด็นสำคัญที่ได้จากการพูดคุยในวันนี้ได้แล้วนะครับ
ได้เลยค่ะ
อย่างแรกเลยคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปสู่แนวคิดอาหารที่แท้จริง ที่มีการกลับลำแบบ 180 องศา มาแนะนำผลิตภัณฑ์นมไขมันเต็มส่วน และก็ไขมันจากสัตว์อย่างไขมันวัว ซึ่งท้าทายความเชื่อเรื่องสุขภาพที่เคยมีมานานหลายสิบปีเลย
ประเด็นที่ 2 ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการยกเลิกการจำกัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่ตายตัว เปลี่ยนไปใช้คำแนะนำที่กว้างขึ้นและยืดหยุ่นกว่าเดิม ซึ่งก็สร้างคำถามตามมามากมายถึงประสิทธิภาพในการนำไปปฏิบัติจริง
และสุดท้ายซึ่งอาจจะสำคัญที่สุด คือการปะทะกันทางความคิดอย่างเผ็ดร้อนในหมู่ผู้เชี่ยวชาญ ที่เสียงแตกออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน
อืม
ฝั่งหนึ่งมองว่านี่คือก้าวไปข้างหน้าเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ด้วยการลดอาหารแปรรูป แต่อีกฝั่งกลับมองว่านี่คือการถอยหลังเข้าคลอง กลับไปสู่ยุคที่เสี่ยงต่อโรคหัวใจมากกว่าเดิม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิด ที่ฉันอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปไตร่ตรองกันค่ะ
เชิญเลยครับ
แนวทางฉบับใหม่นี้มีหัวใจหลักอยู่ที่คำว่า กินอาหารที่แท้จริง ที่ฟังดูดีและทำได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงทักท้วงจากผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือ ถึงความเสี่ยงจากเนื้อสัตว์ และไขมันอิ่มตัวที่อาจเพิ่มขึ้น สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากสำหรับทุกคนที่พยายามดูแลสุขภาพว่า ท่ามกลางคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงแบบนี้ เราจะนิยามคำว่าอาหารที่แท้จริงสำหรับตัวเองได้อย่างไร
อืม
มันหมายถึงเพียงแค่อาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูป หรือหมายถึงการยึดมั่นในแนวทางที่วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์มาอย่างยาวนานว่ามีความเสี่ยงต่ำต่อโรคร้ายแรงอย่างโรคหัวใจ นี่คือคำถามที่ดูเหมือนว่าในยุคข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้นเช่นนี้ แต่ละคนอาจจะต้องกลับไปหาคำตอบสำหรับตัวเองค่ะ
ขอบคุณครับปัญญาและประดิษฐ์นี่คือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนไทยที่ติดตามถามไทย ว่า ทำยังไง จึงจะกินอาหารที่เป็นประโยชน์ และที่สามารถที่จะส่งเสริมสุขภาพลดโอกาสเป็นโรคเช่นโรคหัวใจความดัน หลอดเลือดตีบตันทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นโรคปัจจุบันที่เป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่งขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม